สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังหูไว้หู
สวัสดีครับ
ฟังเรื่องที่ใช่เข้าใจทุกมุมมอง พบกันกับดิฉันชุติมาพึ่งความสุขและจันวีระธีรพัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณชุติมา
วันนี้เราเจอกับคุณผู้ชมประมาณ สองทุ่ม 45 นาทีเดี๋ยวคุณผู้ชมหลงจำผิดอีก
โอเคไม่เป็นไร
เพราะว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันเริ่มต้นใช่ไหมคะ
มีหลายคน
ยังรอดูเวลาเดิม
ไปรอดูตอน สามทุ่มครึ่ง แล้วก็เขียนมาที่
ย้ำ
Line ID @2ears ว่าเอ๊ะรายการหายไปไหน
ค่ะ
ถูกถอดจากผังรายการแล้วเหรออะไรเงี้ยนะก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่า
ค่ะ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็เจอกันตอน
ค่ะ
สองทุ่ม 45
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปจบเอา สามทุ่ม 15 นะแต่ก็
ค่ะ
อย่างที่บอกอะว่า พอเข้าครึ่งหลังของปี 2565 เนี่ย มันก็จะมีประเด็นไล่ๆกัน ทั้งเรื่องการเมืองทั้งเรื่องเศรษฐกิจมีความเข้มข้น
ใช่ คือตอนนี้ที่เราเผชิญภาวะอยู่เนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องของเงินเฟ้อมันดุเหลือเกินสูงเหลือเกินนะคะ แล้วก็วิกฤตเรื่องของราคาน้ำมันในขณะเดียวกันสถานการณ์โควิดเนี่ยก็ยังไว้วางใจไม่ได้ ตัวเลขของผู้ติดเชื้อตอนนี้เห็นบอกว่ามีการเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะ สถานการณ์ที่มันเป็นไปณขณะนี้อาจารย์บอกหลายครั้งแล้วว่ามันเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตนั่นเอง วิกฤตที่เป็นปัญหาแบบนี้คุณผู้ชมเองเนี่ยเขาก็ส่งผ่านมาทางรายการฟังหูไว้หูของเรา ก็คือการส่งคำถามเข้ามาคำถามนั้นมีหลากหลายนะคะที่ส่งเข้ามาสัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงของถามมาต่อไป ที่ส่งคำถามกันเข้ามาเยอะเลยเนี่ยทางทีมงานเนี่ยนะคะก็คัดเลือกผู้โชคดี
โอ้
เพื่อรับมอบของที่ระลึกจากบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยให้นั่นเองค่ะจากการอ่านคำถามของคุณผู้ชมส่วนใหญ่แล้วเป็นความเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะอาจารย์
ก็เข้าใจได้นะว่า เป็นประเด็นเรื่อง ราคาสินค้าและบริการปรับตัว ทยอยไล่ปรับตัวมาโดยตลอด
ค่ะ
ในเวลาเดียวกันก็มีความปริวิตก ว่าการที่ราคาน้ำมันแพงต่อเนื่องเนี่ยมันจะคลี่คลายได้ยังไง
ค่ะ
คือจริงๆขณะนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการของทางภาครัฐเนี่ย น้ำหนักมันจะไปเท่าๆกันเลยนะสองเรื่องนี่พูดแตะสักนิดนึง
ค่ะ
อย่างเรื่องของการเมืองเนี่ยก็จะเป็นเหลี่ยมคูว่าเรื่องการเลือกตั้งในปีหน้า จะตกลงว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ2ฉบับที่กำลังพิจารณากันอยู่เนี่ย ไอ้เรื่องสสพึงมีจะใช้ระบบสสบัญชีรายชื่อแบบหาร500ของจำนวนสสทั้งหมดหรือว่าจะใช้หาร100 อันนี้ก็อย่าเพิ่งไปตีความอะไร
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเขาจะมีการประชุมร่วมรัฐสภากัน 5-6 กรกฎาคม
ก็ให้อันนี้เป็นเรื่องของรัฐสภาของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับสมาชิกรัฐวุฒิสภาเข้าประชุมกัน
ค่ะ
ส่วนประเด็นที่เป็นประเด็นปลีกย่อยก็จะมี2เรื่องก็คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะก็ ก็มีคนพยายามจะให้ข้อมูลให้ข่าวทำนองว่า ถึงตายอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมคิดว่าคงไม่หรอกนะสุดท้ายก็คือเรื่อง
ค่ะ
ของการจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความเรื่องการดำรงตำแหน่งครบ8ปีของคุณประยุทธ์เนี่ย
ค่ะ
นะซึ่งตอนนี้คุณวิษณุเครืองามแกก็ท้าเหยงๆนะ
ค่ะ
ว่าใครที่สงสัยก็ไปยื่นได้เวลายื่นแล้ว แล้ว
คุณวิษณุบอกว่าคือใครก็ได้ที่มีความสงสัยเนี่ยคุณสามารถเข้าชื่อแล้วก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญแต่รัฐบาลไม่ยื่นค่ะทีนี้เนี่ยคำถามก็คือว่า
คือรัฐบาลเขาไม่สงสัยไงรัฐบาลเขาไม่สงสัยว่าคุณประยุทธ์เนี่ยดำรงตำแหน่งครบ8ปีวันที่23สิงหาหรือเปล่าเขาไม่สงสัย
ค่ะ
งั้นเขาก็ไม่ยื่นเขาก็ไม่สนใจใครจะยื่นก็ยื่นไป
ค่ะแต่วันนี้นักข่าวเนี่ยไปถามท่านนายกรัฐมนตรีนะคะอาจารย์คะเขาถามว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะอยู่ถึงการจัดประชุมเอเปกหรือเปล่าเพราะว่ามันจะมีเรื่องของประเด็นนายกรัฐมนตรีครบ8ปีอะไรทำนองเนี้ยท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้ตอบคำถามเรื่องนี้แบบตรงไปตรงมานะคะแล้วก็เดินออกจากโพเดียมไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์แต่ตอนช่วงจังหวะที่เดินออกไปนั้นท่านนายกพูดคำนี้ค่ะก็แล้วแต่ใครจะทำก็ทำเถอะ
ว่า ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนกัน คราวนี้ประเด็นในขณะนี้ที่ย้อนกลับมาเรื่องเศรษฐกิจนะ
<laughs> ค่ะ
หลายคนอาจจะสงสัย ว่าทำไมทางรัฐบาลมาใช้กลไก ให้ทางสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยเป็นคนมาดูแล
ซึ่งวันนี้มีการประชุมกัน
วันนี้มีการประชุมคราวนี้ผม ไม่ได้เช็คข้อมูลละเอียดนะ
ค่ะ
ว่าองค์ประกอบของคณะกรรมการสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งจะมีการประชุมเนี่ย เป็นระดับน่าจะเป็นระดับรัฐมนตรีนะ
ตอนข่าวที่ออกมาในเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยสภาความมั่นคงแห่งชาติทั้งหมดค่ะแล้วก็รัฐมนตรีในกระทรวงเศรษฐกิจทั้งหมดแล้วก็ภาคเอกชนที่เขาจะเข้าร่วมประชุมสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสภาหอการค้าไทยสมาคมธุรกิจที่เกี่ยวข้องหลักๆก็คือประมาณนี้
คืออันนั้นน่าจะเข้ามาให้ความเห็น
ค่ะ
นะคราวนี้ถ้าดูจากวาระเนี่ยผมก็เข้าใจได้ อย่างวาระ แรกเนี่ย คือเรื่องการใช้กลไกของสภาความมั่นคงมาแก้ปัญหาแล้วก็เตรียมพร้อมรองรับวิกฤตเศรษฐกิจ
ค่ะ
คือมันมีคณะกรรมการเตรียมพร้อมแห่งชาติซึ่งสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยตัวเลขาธิการเนี่ยเป็นตัวประสานงานแต่ว่าเป็นระดับเจ้าหน้าที่ระดับปลัดกระทรวงที่จะมาเป็น
ค่ะ
ในองค์ประกอบคณะกรรมการเตรียมพร้อมแห่งชาติแต่ไม่ใช่ตัวสภาความมั่นคงแห่งชาตินะคราวนี้ประเด็นก็คือว่าแน่นอนอะ เรื่องมันต้องมีการวาระสำคัญมันต้องประเมินเรื่องสถานการณ์ในยูเครน
อืม ค่ะ
อันนี้เข้าใจว่าน่าจะใช้ข้อมูลของกระทรวงต่างประเทศ น่าจะใช้ข้อมูลของทางสำนักข่าวกรองแห่งชาติแล้วก็ทีมงานของทางสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งเขาก็มีทีมงานที่คอยมอนิเตอร์เรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็คงจะให้ภาพชัดเจนว่าสั้นยาวขนาดไหน จะต้องเตรียมรับลักษณะแบบไหน
อืม
พอมาตกมาถึงเรื่องของเศรษฐกิจนะคนที่จะเป็นคน
ค่ะ
ให้ข้อมูลซึ่งก็ซ้ำๆอ่ะ
สภาพัฒน์ไหมคะ
ก็เป็นสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็ทางเลขาธิการสภาพัฒน์ก็คงจะเป็นคนนำเสนอข้อ
คุณดนุชาพิชยนันท์
ประมาณนั้นนะ ส่วนที่สำคัญก็คือ จะมีการเตรียมการในเรื่องแผนเตรียมพร้อมวิกฤตเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรที่เกี่ยวข้องกับอาหาร
ค่ะ
ภาคพลังงาน ที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงพลังงานภาคราคาสินค้าที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เรื่องของการคลังนะอันนี้ก็พูดง่ายๆว่าเป็นการ
อืม
synchronize หรือเป็นการคล้ายๆว่าสังเคราะห์ นอกเวทีคณะรัฐมนตรีเพราะคณะรัฐมนตรีเวลาประชุมเขามีวาระอีกต่างหากไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ที่ผมคิดว่าจะต้องจับตามองนะซึ่งพรุ่งนี้ก็คงจะเป็นข่าวชัดเจนนะ ที่สำคัญก็คือ การจัดตั้งกลไกเฉพาะกิจ เพื่อบริหารสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจ
ทำไมอาจารย์ถึงไฮไลท์คำสำคัญตรงนี้คะ
อ้าวเพราะว่า คือแสดงว่ามันจะต้องมีลักษณะเป็น Task Force เป็นคณะกรรมเป็นชุดเฉพาะกิจ
ต้องใช้ชุดเฉพาะกิจเลย
อันนี้ แนวของคุณประยุทธ์เป็นแนวนี้
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ถ้าใช้ชุดเฉพาะกิจเนี่ยย้อนกลับไปใช้ชุดเฉพาะกิจที่เยอะๆเลยก็คือตอนสถานการณ์โควิดที่มีตอนนั้นโอ้โหวุ่น
ใช่ คือในสบคเนี่ยต้องบอกก่อนนะในสบคเนี่ย ตัวปฏิบัติการจริงเนี่ย ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการของสบคเนี่ยคือตัวเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติโดยตำแหน่ง
ค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเปลี่ยนเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นคนใหม่แต่ก็ทำต่อเนื่องมาตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
ผมเข้าใจว่าการบริหารงานข้ามกระทรวงบางอย่างเนี่ย ในคณะรัฐมนตรีเนี่ยมันอาจจะ มันไม่ work หรือไงผมไม่แน่ใจนะ
ทำไมถึงไม่ work
เดี๋ยว ยังไม่ต้องสรุปยังไม่ต้องสรุปประเด็นก็คือว่าตรงนี้ต้องจับตามองว่า
ค่ะ อ่า
กลไกเฉพาะกิจเพื่อบริหารสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจ ที่จะเป็นมติของสภาความมั่นคงแห่งชาติในการประชุมวันนี้
ค่ะ
รูปร่างหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง
อืม
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าดูล้อกับสบคเนี่ยสบคเนี่ยจะมีทีมงานที่เป็นลักษณะเป็นให้ความเห็นชุดหนึ่ง
ค่ะ
เป็นคณะที่ปรึกษา3ชุด แล้วก็มีคณะที่เป็นคณะทำงานของสบคที่เป็นสปก.ศูนย์ปฏิบัติการนี่ชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่ง
แล้วก็ไล่ไปในระดับกระทรวงหลักๆก็จะเป็นกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเขาก็จะตั้งศูนย์บริหารเฉพาะกิจของเขาขึ้นมา
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยก็ต้องดูต่อว่าแล้วบทบาทของกระทรวงเศรษฐกิจเดิมที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นคลังไม่ว่าจะเป็นพาณิชย์ไม่ว่าจะเป็นเกษตรไม่ว่าจะเป็นพลังงานอาจจะขยายไปจนถึงคมนาคมเกษตร
พลังงาน
แล้วก็ต่างประเทศเนี่ย มันจะจัดรูปแบบแบบไหนแล้วมันจะมีความแตกต่างจากคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจไหมอะไรเงี้ยนะอันนี้จะต้องจับตามองเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีผลออกมาซึ่งเราจะต้องดูกันต่อไป
แต่ว่าผลที่ออกมาในวันนี้เป็นผลเกี่ยวกับเรื่องของการพิจารณาราคาน้ำมันดีเซลท้ายที่สุดแล้วจะตรึงไม่ตรึงยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าคุยให้ฟังกันค่ะ ช่วงนี้เนี่ยนะคะเราต้องอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของราคาพลังงานดูทั้งทิศทางในราคาน้ำมันตลาดโลกแล้วก็ดูทิศทางการบริหารจัดการราคาน้ำมันในบ้านเราถ้าเกิดว่าดูราคาน้ำมันดิบเอาดูไบเลยแล้วกันนะคะอาจารย์คะ
อันนี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะประมาณ106เหรียญด้วยกันค่ะอาจารย์คะแต่ว่ามันลงไปประมาณ7เหรียญค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ปรับขึ้นแล้วพอเป็นวันจันทร์
พอเป็นวันจันทร์ตอนวันศุกร์ที่ผ่านมาถ้าเป็นราคาน้ำมันสำเร็จรูปสิงคโปร์เนี่ยถ้าเป็นเบนซินออกเทน 95 จะอยู่ที่ประมาณ145เหรียญด้วยกันก็ลงไปประมาณ3เหรียญ87เซนต์ส่วนดีเซลหมุนเร็วอยู่ที่ประมาณ158เหรียญค่ะอาจารย์คะ
จริงๆ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยราคาน้ำมันดิบและราคาน้ำมันสำเร็จรูปในตลาดต่างประเทศเนี่ยปรับตัวลดลง
ค่ะ
แต่ว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ราคาที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นราคาเมื่อวันศุกร์
ค่ะ
ราคาวันจันทร์เนี่ยมันจะทราบวันพรุ่งนี้เพราะว่าการรายงานตัวเลขมันไม่ใช่เป็นแบบเรียลไทม์นะ
ค่ะ อืม
อันนี้ประเด็นก็คือว่า จากราคาน้ำมันดิบและราคาน้ำมันสำเร็จรูปคือต้องยอมรับว่ามันยังทรงอยู่ในระดับถ้าเป็นราคาน้ำมันดิบเนี่ย เกิน100เหรียญต่อบาร์เรล ในตลาดต่างประเทศ ส่วนซื้อจริงเท่าไหร่เนี่ยมันมีทั้ง บวกเป็นพรีเมียมหรือเป็น discount แล้วแต่ชนิดของน้ำมันแล้วแต่การเจรจาต่อรองระหว่างผู้นำเข้าน้ำมันผู้ซื้อน้ำมันฝั่งเรากับคนที่เป็นคนขายฝั่งข้างนอก
ค่ะ
ส่วนราคาน้ำมัน ดีเซลและเบนซินเนี่ยก็ปรับตัวลดลงมาแต่ว่าก็ยังไม่ต้องยังวางใจไม่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขณะนี้การบริหารจัดการเนี่ยถ้าพูดถึงราคาน้ำมันสำเร็จรูปในต่างประเทศที่ลดลงเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยทำ ในส่วนของเบนซินเนี่ยมันมีการลดราคาไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์นี้ถ้าเป็นจากราคาวันนี้ผมคิดว่าไม่ได้ลดลงวันพรุ่งนี้แน่นอนเพราะมันไม่มีข่าวเพราะเรารู้ว่ามันขึ้น
ค่ะ อืม
นะแต่นี่ประเด็นของราคาน้ำมันดีเซลเนี่ย เมื่อราคาในตลาดโลกลดลง
ค่ะ
ระดับหนึ่งนะ มันก็ทำให้ ราคาหน้าโรงกลั่นเนี่ยก็ปรับตัวลดลงด้วย
ตอนแรกนุ่นจำได้ว่าอยู่ที่ประมาณ40บาทด้วยกัน
ตอนนี้ประมาณเหลือประมาณ37 บาท
อันนี้คือราคาหน้าโรงกลั่น
37 บาท 50 ตังค์เอาตัวเลขกลมๆกันแล้วกัน
ถ้า37บาท50สตางค์นั่นแปลว่ากองทุนก็ชดเชยน้อยลงนี่ค่ะอาจารย์คะ
ใช่ราคาหน้าโรงกลั่นก็ชดเชยน้อยลงนั้นประเด็นคราวนี้ในแง่ของกองทุนที่ชดเชยน้อยลงเนี่ยมันก็แสดงออกมาเหมือนกันนะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้มันตกประมาณ11เหรียญ11 บาทต่อลิตร
ค่ะ
ตอนนี้มันอยู่ประมาณสัก7 บาท 50 สตางค์
7บาท 64 สตางค์
ประมาณนี้7 บาท50
ค่ะ
7บาท60 สตางค์ต่อลิตรนะคราวนี้ประเด็นก็คือว่า
ค่ะ
ในแง่การบริหารราคาน้ำมันดีเซลของรัฐบาลเนี่ย หลักคิดมันเป็นอย่างนี้ หลักคิดคือรัฐบาลเนี่ยตรึงราคาดีเซล ไม่ให้เกินลิตรละ35 บาท
ค่ะ
นะ การตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกินลิตรละ35 บาทในรอบนี้ตั้งแต่เดือนกรกฎาถึงเดือนกันยาเนี่ย มันไม่ใช่บอกว่าเขาจะตรึงที่35 บาทเพราะว่ามันพูดครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
อีกครึ่งหนึ่งที่เขาพูดถึงก็คือว่า รัฐบาลจะตรึงราคาไม่ให้สูงกว่า35 บาทต่อลิตรเนี่ย เป็นเวลา3 เดือนเนี่ยแต่การชดเชยของกองทุนน้ำมันเนี่ยจะชดเชยแค่ครึ่งหนึ่งของราคาที่ไม่ให้เกิน35 บาท
50%
50% คราวนี้เราก็ไม่รู้ว่าครึ่งหนึ่งตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ตรงไหนก็คือว่า
ค่ะ
ราคาจริงขณะนี้ของราคาน้ำมัน ดีเซลนะถ้าดูจากโครงสร้างแล้วเนี่ยราคาจริงขณะนี้เนี่ยถ้าไม่มีการชดเชยจากกองทุนน้ำมันเนี่ยไล่ไปดูเรื่อยๆเนี่ยนะมันจะตกประมาณลิตรละถ้าผมคำนวณไม่ผิดเนี่ยลิตรละประมาณ41 บาท
นั่นคือราคาจริงๆเลย
ราคาจริงๆน่าจะประมาณ41 บาทหรือ41บาท 50คราวนี้ถ้าเกิด41
ค่ะ
บาทหรือ41บาท50เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยรัฐบาลตรึงไว้ที่ราคา35 บาท ก็เท่ากับรัฐบาลเนี่ย ตรึงทั้งหมดเนี่ยที่ต้องตรึงเนี่ยคือประมาณ7 บาท
ค่ะ
แต่7 บาทรัฐบาลบอกจะตรึงจะช่วยแค่ครึ่งหนึ่ง
อา
นะรัฐบาลต้องช่วยแค่3บาท50 ถ้าช่วยแค่3บาท50เนี่ย
ค่ะ
โอกาส ที่จะมีการปรับ เพดาน ราคาน้ำมันดีเซลจากปัจจุบัน35 บาทเนี่ย ก็จะไปตกอยู่ประมาณ38 บาท
ค่ะ
แต่ตอนนี้รัฐบาลยังไม่ได้ทำตรงนั้น
ค่ะ
พูดง่ายๆว่ารัฐบาลบอกว่า จะช่วยตรึงราคาน้ำมันดีเซลครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ของราคาที่ควรจะเป็นแต่ในภาคปฏิบัติตอนนี้
ค่ะ
ช่วยเต็มร้อยเลย
เออเขายังไม่ได้ทำอะไร <chuckles>
ไม่ใช่ครึ่งหนึ่ง คือถ้าเกิดว่าเขาช่วยถ้าเขาช่วย3บาท50จริงเนี่ยราคามันต้องเป็น38 บาท
ค่ะ
แต่ตอนนี้เขาช่วย7บาท8บาทเนี่ยก็คือช่วยเต็มทั้งหมด
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็เท่ากับว่าช่วยเต็มมาแล้ว3 สัปดาห์
ค่ะ
จากที่กำหนดว่าจะหมดอายุประมาณ ปลายเดือน
มิถุนา
มิถุนา ตอนนี้ก็ต้องดูต่อก็ส่วนหนึ่งเนี่ย
ต้องดูต่อค่ะอาจารย์ว่าจะช่วยต่อไปไหวหรือเปล่าเพราะว่าสถานะกองทุนเนี่ยนะคะล่าสุด3กรกฎาคมค่ะติดลบประมาณ 107,000 ล้านบาทแล้วค่ะอาจารย์คะแบ่งเป็นบัญชีน้ำมันที่ติดลบ 69,000 กว่าล้านและบัญชีก๊าซ LPG นี่ติดลบ 37,000 กว่าล้านด้วยกัน
ก็บริหารจัดการได้บริหารจัดการได้เพียงแต่ว่า
ค่ะ
มันต้องมีความชัดเจนในประเด็นว่ามันความยืดเยื้อมันขนาดไหน คือตอนนี้ผมคิดว่าเรื่องที่ถกกันนะว่า จะให้ทาง โรงกลั่นน้ำมันเขามา support อะไรเงี้ยก็ดูรู้สึกว่าจะหายเข้าไปในกลีบเมฆแล้ว
<laughs> แต่ยังไม่ได้ข้อสรุปใดๆนะคะ
ไม่ทราบแต่ตอนวันแรกที่ประกาศกันนะผมยังหัวเราะเลยว่าเป็นไปได้เหรอ
ค่ะ
ว่าโรงกลั่นน้ำมันเขาจะจ่ายเงินให้คุณปีเดือนละ 8,000 ล้านเนี่ยนะหรือ 6,000 ล้านเนี่ย
เออ 3 เดือน
ผม 3 เดือนน่ะเป็นเกือบ 20,000 ล้านเนี่ยผมยังนึกไม่ออกว่าเขาจะจ่ายได้ยังไงผมยังนึกไม่ออกแต่ว่ามันเป็นข่าวผมก็เข้าใจนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพอในทางปฏิบัติจะทำยังไงเนี่ย มันไม่ง่าย
อืม
ที่จะทำให้มันถูกต้องแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาทีหลัง
ค่ะ
ไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียว
อ๋อ
quarter ที่ผ่านมาเนี่ย ไตรมาส 2ในสหรัฐอเมริกา บริษัท ที่เป็นบริษัทน้ำมันในต่างประเทศที่แบบครบวงจร
ค่ะ
ยักษ์ใหญ่ อย่าง Exxon
ค่ะ
อย่าง Chevron อะไรพวกนี้เนี่ย ก็กำไรเยอะ
อ๋อที่อาจารย์บอก
แล้วในนั้นก็เขียน จากรายงานในตลาดหลักทรัพย์ที่นิวยอร์กก็บอกว่ากำไรของบริษัท Exxon ถ้าผมจำไม่ผิดสำหรับครึ่งแรกหรือไตรมาสที่ 2 ของปีนี้เนี่ยประมาณ 180,000 ล้านเหรียญดอลลาร์เอ้ยโทษ 18,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเขาก็ยอมรับ
ค่ะ
ว่าที่มันกำไรเยอะมันเป็นกำไรในส่วนของโรงกลั่นเขาก็ยอมรับเหมือนเราคือไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวที่พี่เป็นอย่างนี้กฎกติกามารยาทในการจากน้ำมันดิบมาเป็นน้ำมันสุกเนี่ย
อืม ก็คล้ายบ้านเราเลย ค่ะ
มันสูตรเดียวกันแล้วเขาก็ยอมรับว่าส่วนต่างระหว่างราคาน้ำมันดิบกับราคาน้ำมันสุกเนี่ย ในรอบนี้มันถ่างมากแต่ส่วนหนึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์เรื่อง
อืม
supply น้ำมันทั้งน้ำมันดิบน้ำมันสำเร็จรูปไม่เข้าที่เข้าทางปัจจัยภาวะเศรษฐกิจตอนนี้สิ่งที่เราต้องแลก ถ้าเราต้องการให้ราคาน้ำมันถูก ถ้าเราต้องการให้ราคาน้ำมันถูก โลกต้องการให้ราคาน้ำมันถูก
ค่ะ
สิ่งที่มันต้องแลกก็คือว่าคุณต้องแลกด้วยเศรษฐกิจที่มันไม่ดี
เออมันจะสวนทางกัน
มันก็จะทำให้ดีมานด์ความต้องการน้ำมันตามความต้องการพลังงาน
ค่ะ
ลดลงแม้ว่าจะมีสถานการณ์ในยูเครนว่ากันไปไม่จบก็ตามทีเนี่ยเพราะฉะนั้น ไอ้สิ่งที่เราจะต้องแลกขณะนี้เนี่ยนะเราไม่ต้องการมีปัญหาเงินเฟ้อ
ค่ะ
เราไม่ต้องการมีปัญหาราคาพลังงานแพงเราไม่ต้องการมีปัญหาราคาอาหารและสินค้าบริการแพงมันต้องแลกด้วยการที่เศรษฐกิจชะลอตัวหรือ ชะลอตัวลงอย่างเยอะ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่า มันอาจจะทำให้ เกิดภาวะการว่างงานอันนี้มันจะต้องแลกกันแบบนี้เนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันแลกถูกแลกผิดนะ
หลายเรื่องค่ะที่ต้องมีการแลก หนึ่งในนั้นคือเรื่องของกัญชาอาจารย์จำได้ไหมคะว่าที่ผ่านมาคุณผู้ชมมักถามมุมมองของอาจารย์ว่าอาจารย์มีมุมมองต่อเรื่องกัญชาเสรีในไทยอย่างไรช่วงหน้าเราจะคุยถึงเรื่อง
อ้าว
25 ประเทศที่ห้ามพกกัญชาเข้าประเทศเดี๋ยวช่วงหน้าคุยให้ฟังกันค่ะ คำถามที่คุณผู้ชมมักส่งมาในช่วงหลังๆมานี่เนี่ยเขาถามถึงมุมมองของอาจารย์ที่มีต่อเรื่องกัญชาที่บ้านเราเป็นกัญชาเสรีค่ะอาจารย์คะ
ไม่ผมว่าถ้าใครติดตามข่าวเนี่ยต้องแยกแยะว่า ถ้าเป็นเรื่องของการ ผลิต หรือการปลูกเนี่ย รัฐบาลก็ไม่ได้ห้ามแล้ว
ค่ะ
นะแต่เรื่องการเอาไปใช้ ถ้าเป็นทางการแพทย์ ถ้าเป็นคือมันจะมี กลุ่มหนึ่งที่เขาคิดว่าใช้กัญชา ไประงับอาการหรือว่าช่วยให้นอนหลับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโรคบางโรคซึ่งเป็นโรคไม่ใช่โรคคนทั่วไปจะเป็นนะ
ค่ะ
อย่างพวกมะเร็งอย่างพวกพาร์กินสันอะไรพวกนี้เขาก็พิสูจว่ามันมีประโยชน์น้ำมันกัญชาหรือสารสกัดอะไรก็ว่ากันไป
สำหรับบางโรค
สำหรับบางโรคไม่ใช่ทุกโรคไม่ใช่ยาอเนกประสงค์นะคราวนี้ประเด็นที่มันเป็นปัญหาขณะนี้มันเป็นปัญหาเรื่องของสันทนาการ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องการสูบการเสพอะนะ คือ ในเมื่อมันไม่ได้เป็นยาเสพติดตามกฎหมายมันก็จะสูบจะเสพมันก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่นี่เราพูดถึงบ้านเราคราวนี้เนื่องจากว่าพระราชบัญญัติกัญชงกัญชาซึ่งเป็นตัวจะมาดูในรายละเอียดในขั้นตอนของการสันทนาการหรือการเสพการบริโภคจะต้องดูแลอะไรกันยังไงเนี่ยมันยังไม่จบ
ค่ะ
คนไทยบางทีก็เข้าใจว่า เราสามารถที่จะเสพกัญชาได้แบบว่าไม่มีข้อจำกัด
อืม
นะ
ในต่างประเทศ
ก็นึกว่า เดี๋ยวเกิดเดินทางไปต่างประเทศกูติดเอาไปด้วยอะไรเงี้ย
พกเอาไปหน่อย
พกเอาไปหน่อย
ค่ะ
ถึงตายนะครับคุณผู้ชม
ถึงตายในที่นี้กฎหมาย
มันบางประเทศเขาถือว่าเป็นยาเสพติดร้ายแรงมีโทษจำคุกมีอะไรต่ออะไรรุนแรง
ประหารชีวิตก็มี
เอางี้ประเด็นอย่างนี้ ถ้าจะออกไปจากประเทศไทย นะคุณจะไปทำแบบมั่วๆซั่วๆซวยเอานะ
ค่ะ
อาหารก็เหมือนกัน ที่เป็นผงเป็นอะไรไปพีเป็นใส่บุหรี่อะไรพวกนี้
ค่ะ
ก็เหมือนกันแม้แต่ยาก็เหมือนกัน
อืม
นะ พูดได้ง่ายว่า ถ้าเอาให้ชัวร์ อะไรที่เกี่ยวข้องกับกัญชา ซึ่งบ้านเราเนี่ยน่าจะไปไกลกว่าคนอื่นเยอะในเรื่องของการดูแลกำกับ
ค่ะ
ในตอนนี้เนี่ย บ้านอื่นเขาไม่ใช่
ค่ะ
นะซึ่งก็ดีแล้วที่ทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็ออกมา
ย้ำ
ทำความเข้าใจ
ค่ะ
ว่าถึงแม้ว่ารัฐบาลจะปลดล็อกกัญชาไม่ใช่ยาเสพติดเพื่อประโยชน์ทางด้านการแพทย์และเศรษฐกิจเนี่ยแต่มีผลบังคับเฉพาะในประเทศไทย
ค่ะ
ถ้าคุณไปประเทศอื่นเนี่ยต้องดูให้ละเอียดที่สำคัญที่สุดคืออย่าพก เอาอย่างนี้เอาง่ายๆไล่ดูบางประเทศกันแล้วกัน
ค่ะ
อินโดนีเซีย
โทษเยอะไหมคะอาจารย์
ปรับ 1,000 ล้านรูปี
ค่ะ ปรับทั้งเงินด้วยนะแล้วก็มีโทษจำคุกไหมคะ
จำคุก5 ปีตลอดชีวิตโทษสูงสุดประหารชีวิต
อันนี้คืออินโดนีเซีย
ญี่ปุ่นจำคุกไม่เกิน7
ค่ะ
ปีนำเข้าส่งออก จำคุก10 ปี
แล้วก็ปรับไม่เกิน 3 ล้านเยนกรณีที่มีการจำหน่าย
3 ล้านเยนก็3 ล้านเยนก็ล้านบาทนะคุณ
ใกล้ๆบ้านเราหน่อยเพื่อนบ้านเราเวียดนาม
โอเวียดนามก็หนักนะปรับ5ล้านดองถึง500ล้านดองอ่ะ
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้เป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ
อืม ค่ะ
จำคุกตลอดชีวิตโทษประหารคือไอ้เรื่องปรับช่างมันเถอะเอาดูจำคุกไม่จำคุกดีกว่า
ค่ะ
ตลอดชีวิตเนปาลนี่จำคุกตั้งแต่1เดือนถึง10ปีแต่ที่เนปาลผมเข้าใจว่ามันมีการถุนนะผมทราบมาว่าพวกที่ไปปีนเขานี่มีของมา <laughs> แต่ว่าไม่รู้ยังไงนะ
ค่ะ อ้าวเหรอ <laughs> เกาหลีใต้ค่ะอาจารย์คะ
เกาหลี 5ปี5ปีหรือตลอดชีวิตถ้าเป็นลักลอบนำเข้านะ
ค่ะ ค่ะสิงคโปร์นี่หนักไหมคะอาจารย์คะ
โทษ หนักหนักสิงคโปร์นี่หนักสิงคโปร์นี่หนักถึงตายนะ
เออ
จำคุก10ปี
ค่ะ
มีแต่ว่ามีโทษอื่นนะมันมีรายละเอียดอะถ้าเป็นลักลอบนำเข้าเพื่อการค้าอะไรเนี่ยประหารชีวิตนะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีโทษรายละเอียดมันคือระดับดีกรีของการจะลงโทษมันมีความแตกต่างกัน
ค่ะและดีกรีถ้าเกิดว่าโทษของแต่ละท้องถิ่นเขาไม่เหมือนกันอย่างประเทศจอร์แดนอย่างเงี้ยเป็นแบบนั้นใช่ไหมอาจารย์
จอร์แดนนี่เขา ครอบครองหรือเสพนี่รุนแรงเลย
ตามกฎหมายท้องถิ่นของเขานั้น
อิรักอะไรพวกนี้ปาเลสไตน์บรูไนกัมพูชา
ๆค่ะ
ออสเตรเลีย จำคุกและปรับ
ค่ะ
นะ เซเนกัล โคตดิวัว
ค่ะ
บูกินาฟาโซกินีบิสเซา
ค่ะ เดี๋ยวกินีบิเซานี่อยู่ตรงไหนคะอาจารย์
มาลี ไม่แน่ใจว่าอยู่ในแอฟริกาเปล่านะ
ค่ะชื่อหลังๆมาไม่ค่อยคุ้นมาล
มาลี
ี
นี่ก็แอฟริกาแกมเบียแอฟริกา
แกมเบีย ค่ะ
เซียร่าเลโอนี่ก็แอฟริกา
ค่ะ
โตโกนี่ไม่แน่ใจนะ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นทางแอฟริกา
ค่ะถ้าเป็นทางแอฟริกา
แต่ของเราเน้นๆของเราเน้นๆนะ
ค่ะ
อินโดญี่ปุ่นเวียดนามเกาหลีใต้ มาเลเซียมีไหม ไม่แน่ใจมาเลเซียนะก็น่าจะมีด้วยนะ
ค่ะ มาเลเซียเห็นในนี้ไม่เห็นนะอาจารย์
มาเลเซียก็หนักนะมาเลเซียก็หนักนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมอ่านกฎหมายของเขาให้ดีๆเนี่ยนะคะ
ไม่ต้องอ่านนะคือไม่ต้องอ่านเอาง่ายๆอย่าไปอ่านเลยเอาง่ายๆเอาง่ายๆคือ
เอาหลักยังไงเอาอะไรไง เอาสั้นๆนะเวลาหมดแล้ว
หนึ่งอย่าเอาไปอย่าพกเลย
ค่ะ เออ จริง
อย่าพกติดตัวทั้งยาทั้งกัญชาที่เป็นอะไรไม่รู้ทั้งเป็นดอกเป็นช่อดอกเป็น
เป็นใบ
ใบแห้งอะไรเงี้ยอย่าเอาติดตัวไป
ค่ะ
ยาถ้ามันมีเจือด้วยกัญชาก็อย่าเอาไปนะมันอาจจะเป็นน้ำมันกัญชาอะไรเสี่ยง
ค่ะ
นะ อาหารก็เหมือนกัน
อืม
อาหารที่เป็นของขบเคี้ยวถ้าติดกัน
ผสมก็โดนแล้ว
ถ้าเกิดมันคือมันอาจจะตรวจยากแต่ว่าอย่าไปเสี่ยง
ดังนั้นต้องรอบรู้แล้วก็รอบคอบนั่นเองนะคะวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ